จนอยากหายพี่น้องเอ้ยสื่อกับมักเพ่งแพงเนาะสื่อกับมักเพ่งแพงถ้าเกิดว่าเฮียนี่ก็คือสิบโบเปร่สื้ออีกแล้วเพราะว่ามันแพงนะพี่น้องถ้าสื่อขอพ่อนน้ำจะพาเจ้าเขาแหละวะเขาจะเอื้องงอยอะเนี่ยถ้าวาเปรียบเทียบคนก็คือว่าหัวงนอนอะไรพี่น้องเลยเห็นไหยพี่ขอกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบอร์สุดฟูสุดคน้อจ้ะมาพบอบกับสองสาวเราาหมาสมคือเกิดจาพี่น้องมอนี้ม่เน่า สิาพาพี่น้องไปเกี่ยวเขาเนาะพอดีว่าตอนสิกับมาแต่ไทยก็คอือยิ่ยิ้มขาว่าเขาสุกเต็มอ่าทีหน้าเลยพี่น้องเอ,อ็เลยมาเกี่ยวเขาถ้าสิจางเพิินกับแพงโคพี่น้องเออขาดจางแพงแพงเสิได้เงินบ่มีเงินจ้างก็เลยเกี่ยวเองพี่น้องเอยไปเบิ่งว่าคนเกี่ยวเขาไหวๆขึ้นมานาวนี่สีไหวํำได บมงดูมะเกี่ยวขาวได้หน่มาเกี่ยวขาวมาเกี่ยวขาวขาวซุกเต็มหน้าอยู่ขอซุกเต็มหน้าอยู่บุไดเกี่ยวดอกขาวสีห่านน้ำใหม่เต็มเต็มเต็มไปเบิ่งว่าสีได้ลายอยู่บ่เนาะหนักกัข้าวในโอเปร์มากกับแดดไปฮักเอ็งเหนียงอ่อนแห้งรีบ่มีหัวหยอดมันได้สิเจ้ามรงนู้อ่ะสะใจแล้วเว้ยนี่จ้า thì thì nó ho mong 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 đi mong mong kể kể đuni đi cam nhỏ đi nè mì nè đi nè mì nè mì nè mì mì nè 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 nó mãi yam lạy nga sĩ bèn nít lắm. Mãi yam lạy nga sĩ bèn nít lắm. Niềng mang nén nỉ nâng mang ôn ôn đè nén mang yammy ôn ôn nè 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 đây on on đây nè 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 gì cái đó ตอนนี้โอนนี้มีบะมุนต้นตอนนี้บะมีน้ำใหม่หนาหมอกมันอ่อนๆได้บอกมันนะมามามาดั้งทีมาทีตอนนี้กับบมีเสียงได้พากเอานอกจากพี่น้องเพราะว่าทายคลิปไปทายคลิปไปในปาน้ำใหม่ผัดว่า จักไม่ไปเฮียตอนไหเนาะพี่น้องเนาะไม่เฮียบูเมื่อเลยมาเบิ่งคลิปอีกทีหนึ่งคลิปผมมีเสียงพี่น้องกระต้องเด้มาตามหาไหม่ว่าสิเห็นหรือบอกไปเบิง่งนนมกันเนาะหนีมะหูโตตอนนี้นอกจากกำลังว่าสิไปเกี่ยวเขามะหูงมหาใหม่เพดว่าบมเห็นใหม่พี่น้องต๊ใจมาคัากเลยเนาะตอนนี้ก็สิเด็ไปตามหาใหม่ต่อนะจ้ะพี่น้อง เก <G> erm <en heit> ือบแม่นหายเนาะน้ำฮามหาหนงใหม่ไปพ่อพ่ออัดคลิปไปไล่ลิปเติบที่คลิปุ๋ยงินเสียงนะพี่เนาะคลิปุ๋ยงินเสียงเนาะไล่ขีดไล่ลิปอยู่นะจ้ะแล้วก็ลกเลยมาหูโตอ,อีกที่หนึ่งตอนกลับไปหอดอันน่าแล้วพี่น้องเอยออกจากป่านหนงใหม่แล้วจังหูโตว่าไม่เฮียพี่น้องไม่เฮียไปตามหาไม่อยู่ไซน,นู้บดีป,ปานหนงใหม่หกกะหกพี่น้องปานหนงใหม่มาคุกคกเลยปลานหยาปลานใหม่หกแห้งเลยไม่อ,อนนันในน้อยดำๆนี่พี่น้องบูหัวสิไปตามหาอยู่ไซ หลยสิตามหาอยู่ also, ้ายเนาะมันจังจีเห็นจนอยากหายพี่น้องเอ้ยซื้อกับมาแพงๆเนาะซื้อกับมาแพงๆถ้าเกิดว่าเฮียนี่ก็คือสิบวบริสืทธอีกแล้วเพราะว่ามันแพงนะพี่น้องถ้าซื้อของที่มันดีเนาะมันก็สิแพงไงก็เรียกว่าหายพี่น้องกับสำหรับมะนาวเนาะพันหนึ่งพันปลายพันพันเอสเนี่ยแพงเนี่ยพี่น้องใหม่ก็เรียกว่าจนสิหายนะจนโถแล้วจนบนจนแบบขอพรๆน่าจาพาจะเขาแหละว่าพอเห็ลูกล้านหาใไม่เห็นในเด้อวะเออมาที่นี่กะ บุหัวสีเหียสนะ่มันาวก็วเลยใสยวิธีหาใหม่โดยกันแบบวา่าคือเปิดคลิปวิดีโอไปเป็นจุดเป็นจุดเนาะแล้วก็เว่าไปนั่งพี่น้องเอิญว่าไปแล้วเปิดวิดีโอไปเป็นจุดเป็นจุดเนาะและ้วกัพังเปิดพังบึ้งบอลใดมีเสียงเฮาเสดงว่าคลิปวิดีโอได้มีเสียงเฮาเาสดงว่าอ,อ,าไ,อ,าาอาไม่มมนต้องอยู่แถวหนันนะพี่น้องเพราะว่าปลาไม่ววกวงแหงเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าเาไปแถวใดนเนาะเปิดไม่ไปเป็นจุดเป็นจุดเลยพี่น้องเอิญถ้าเกิดว่าเปิดวิดีโอฟังเล่ยบอลใดมีเสียงเขาแสดงว่าไม่เขาอยู่แถวหนันเนาะก็เลย ตามไปตามมาไปเจออยู่ตอนอนมุดถัวมุดหัวค่ะม,มันรั่วเนาะพี่น้องมาสิเป็นรั่วน้านะพี่น้องสงสัสยเพิ่นไปเกี่ยวนะก็ะเลยไปเห็นอยู่ในหานอ้ยดีใจแห้งพี่น้องเออหายเมื่อยเลยตอนแรกได้นมใหม่ก็ดีใจแห้งพี่น้องเออบัดหม่เฮียเนี่ยปดีใจยังเลยจัากหายเอาเพี่น้องเออยากหายกลางป่านมใหม่เลยแบบเสียใจโถแห้งเลยเป็นยังคือต้องเฮียนะเออตอนนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องเออหาเห็นแล้วดีใจแห้งแหีงนะโอ้ยมีแห้งแล้วพี่น้องเออ ไปไปหาเกี่ยวเขาโตไปหาเบิ้งเขาหน้าโตได้พี่น้องอันนี้ก็คือไปตามหา้นไม้เนาะเดี๋มาเผื่อไปตามหา้นไม้มาเดี๋มาเผื่ออันนี้อุ้ยสะอ่อนี่เนาะนั่นก็คือนมไม้อันนี้นาะเป็นนมไม้ที่เฮ็ดย pues ่างกิน um กับแซ่บมุกกับแซ่บแกงนมไม้แกงกับแซ่บมันเป็นนมไม้อันนี้มันสีออกหอมๆอร่อยนะพี่น้องแล้วก็นี่เนาะคือแบบว่าดีใจแท้เลยอ่ะบอกแลานี่ออ่นอ่อน เดี yeah, okay. mm ๋ยวสิเคสไม่โน่แกงไม่โน่มุกนะจ๊ะโอเคมานี่มาบังเก็ตไอ้นี่พาแข่งเลยรึแบบนี้เขายังสามารถต้มจำแจวก็ไรแบบนั่งยังอยู่นะจ๊ะอันนี้ก็ต้มจำแจวก็ได้นะจ๊ะเพราะมันยังอพี่น้องเอ้ยมืองแข่งเลยสีลงเกียวเขาโต้ไปบิึงมานำเกียวเขาวเดี่น้องเด้อเมื่อกี้ก็ตาเกะกะหลูกก็ตา Ừ, cứ lại đi Này, dễ dễ ta.

ต้องสางจักมัดแล้วกยูนเขาเครื่องเลยโอเค มุดสองซางเพราะว่าปันป่นลุดไงปั่นลุดไงจ้าปั่นลุดไงจ้าสี่ขอจบคลิปพี่น้องนะจ๊ะพอกันคลิปหนานะจ๊ะคลิปนี้สำนีก่อนพอกันคลิปหนาขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ๊ะที่เข้ามากดไลค์ก็แชร์ติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นได้จ้ะกะสวัสดีสบายดีจ้าบ๊ายบาย